มาเปิดประเด็นกันค่ะก็เรียกว่าดิ้นกันสนุกนะคะสำหรับหนุ่มสามกีบก็เตรียมรับหมายค่ะหลังจากที่พูดไม่คิดด่าสุดหยาบแอนจักรพงษ์ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ประกาศช่วยซื้อร้านอาหารที่เกิดวิกฤตโควิดค่ะ หลังจากที่ทางด้านของแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท JK and Global Media จำกัดมหาชนได้มีการค่ะโพสต์ประกาศถึงร้านอาหารนะคะหลายแห่งที่ประสบปัญหาอยากจะช่วยนะคะขอเข้าซื้อกิจการจำนวน 10 แห่งโดยให้ inbox รายละเอียดร้านเข้ามาใน Facebook แต่ก็มีประเด็นดราม่าตามมาค่ะเมื่อมีชาวเน็ตบางพวกนะคะมีการพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวโดยมองว่าผู้ประกอบการอาจไม่ได้อยากขายร้านแต่อยากขายของมากกว่าการทำแบบนี้ก็เป็นการเทคโอเวอร์กิจการ แต่ทำให้เหมือนเป็นบุญหรอเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กรวยแล้วเลยซื้อเก็บไว้สักวันโควิดก็ต้องหายตอนนี้ราคาถูกขณะที่บางส่วนค่ะก็มองว่าวิธีนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการอยากจะขายกิจการจริงๆแต่หาคนซื้อยากหรือเหมาะกับคนที่มีหนี้สินเยอะแบกภาระตรงนี้ไม่ไหวแล้วจึงจำเป็นต้องขายกิจการจริงๆและก็ยังมีใน Twitter ค่ะของหนุ่มรายหนึ่งที่อยู่ในก๊วนของม็อบ3นิ้วค่ะเข้ามาด่าหยาบคายให้กับแอนจักรพงษ์และก็ยังบอกว่ารวบซื้อกิจการในวันที่เขาอ่อนแออันนี้เรียกว่าช่วยเหลือหรอซึ่งแอนจักรพงษ์เองก็มีการโพสต์ภาพแคปข้อความจากชาวเน็ตบางส่วนที่มีการวิจารณ์ถึงเรื่องนี้พร้อมทั้งมีการเขียนข้อความค่ะบอกว่าในกรณีนี้ขอให้อภัยผู้ที่ป่วยทางสมองและทางจิตท่านนี้เพราะนอกจากจะหยาบคายแล้วยังขาดอาหารหล่อเลี้ยงทางความคิดอีกกิจการเขาเจ๊งเขาหมดเงินทุนครอบครัวเขาจะกินอะไรดิฉันซื้อต่อมาก็กลายเป็นภาระของดิฉันต่อไม่คิดบ้างล่ะ เพราะรายรับจากร้านอาหารเท่านี้ดิฉันจะเอาไปเพื่ออะไรและคิดว่ายังขาดทุนด้วยดิฉันทำก็เพียงเพราะให้เขาจะได้มีเงินกลับไปใช้จ่ายแลกกับสิ่งที่เขาพลาดไปซึ่งใครเดือดร้อนอยากจะขายก็ขายไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องสิคะเงินดิฉันอยู่ในกระเป๋าดีๆอยู่แล้วก็จะได้อยู่ที่เดิมไม่ต้องออกไปช่วยใครหากปากเสียกันแบบนี้มีแต่ทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องว่าคนที่เข้ามาขายแอนเป็นตัวจริงหรือเปล่าไม่ใช่มิจฉาชีพภายใต้คอมเมนต์ดิฉันก็เขียนอย่างชัดเจนว่า เข้าร่วมหุ้นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อกิจการทั้งหมด 100% พูดง่ายๆ คือดิฉันเข้าอุ้มคนที่ล้ม เพราะเขาเหนื่อยจากความไม่สำเร็จของกิจการในช่วงโควิด และลำบากมากแล้ว หากคุณไม่ใช้สมองแล้วใช้แต่โซเชียลมีเดียโดยการมีอะไรก็ด่าไปเรื่อยๆ ไม่มีการวิเคราะห์ก่อนวิจารณ์ ประเทศชาติจะเจริญได้ไหม ถ้าไม่ต้องการให้แอนช่วย แอนก็จะหยุดตรงนี้ค่ะ ผิดหวังมากกับมนุษย์ปากเสีย ทั้งนี้ค่ะก็ปรากฏว่าในทวิตเตอร์ดังกล่าวค่ะ ยังมีการโพสต์ด่าแอนจักรพงษ์ต่อเนื่อง จนทางด้านของแอนนั้นก็มีการทวิตข้อความถึงบุคคลนี้ เพราะว่ามีการทราบชื่อนามสกุลจริงแล้ว แล้วก็ยังมีการระบุว่าเตรียมเงินไว้นะจ๊ะ หิวแสง ดิฉันฟ้อง 10 ล้านบาท เพราะมูลค่าชื่อเสียงของฉันที่เธอทำร้าย ไม่งั้นก็เข้าคุกสัก 3 ปี ตอนแรกคิดว่าหล่อนป่วยจะอโหสิ แต่บอกเอง โง่แล้วอวดฉลาด ด้วยว่าดิฉันไม่ป่วย งานนี้ค่ะก็เลยมีคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจแอนจักรพงษ์เป็นจำนวนมากว่า ไปด่าเขาขนาดนั้นรอรับหมายศาลได้เลย ครั้งนี้คงไม่จบแค่กราบเท้า หรือรับกระเช้าเข้าคุกแน่นอนค่ะ